อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
อองโตนี่ มาซิยากองหน้าตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ 5 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ให้สัมภาษณ์ถึงเอริกเทนฮากกุนซือชาวฮอลแลนด์ผ่านทาง MUTV ช่องของสโมสร ก่อนเกมคาราบาวคัพที่จะเปิดบ้านต้อนรับแอสตันวิลล่า ก่อนหน้านี้หัวหอกวัย 26 ปีซอแววว่าจะหมดอนาคตกับแมนยูหลังประสบปัญหาฟอร์มตกอย่างหนักจนถูกปล่อยให้กับเซบีย่าทีมดังในลาลิกาสเปนยืมตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่การเข้ามาคุมทีมของเอริกเทนฮากทำให้เขาเรียกผลงานอันยอดเยี่ยมกลับคืนมาได้อีกครั้งแม้จะถูกอาการบาดเจ็บรบกวนอย่างต่อเนื่องจนได้ลงสนามในฤดูกาลนี้แค่ 5 นัดรวมทุกรายการแต่ก็ยังซัดไปแล้ว 3 ประตู มาซิยาพูดถึง 3 เหตุผลที่ทำให้เทนฮากสามารถดึงศักยภาพจากตัวเขาออกมาใช้งานได้แบบเต็มที่ว่า เขาเป็นผู้จัดการทีมที่มีฝีมือมากและก็เป็นคนที่พิถีพิถันใส่ใจในทุกรายละเอียดมากๆอีกทั้งยังกระตุ้นให้เราเล่นฟุตบอลด้วยการเพรสซิ่งเพื่อแย่งบอลที่เสียไปกลับคืนมาซึ่งมันลงตัวมากๆสำหรับสไตล์การเล่นของผม เอริกเทนฮากกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุ ทีมของตนต้องแก้ไขความสัมพันธ์กับแฟนบอลให้ได้หลังมีรอยร้าวระหว่างกันอย่างหนักพร้อมบอกว่ามันจำเป็นจะต้องใช้เวลาสักหน่อยกว่าจะทำให้ปีศาจแดงกลับมาเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดสโมสรดังของพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่า แมนยูจำเป็นจะต้องแก้ไขความสัมพันธ์กับเหล่าแฟนบอลของทีมให้ได้ ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาแมนยูมีความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่กับเหล่ากองเชียร์จนทำให้เกิดบรรยากาศที่เลวร้ายระหว่างกันอย่างต่อเนื่อง หลักๆมันก็เป็นเพราะเรดอาร์มี่ไม่พอใจการบริหารทีมของตระกูลเกลเซอร์กลุ่มทุนเจ้าของทีมชาวอเมริกัน เทนฮากกล่าวระหว่างพบปะกับตัวแทนแฟนบอลแมนยูหลายกลุ่มว่า แน่นอน เป็นหนึ่งในแผนของเรา มันเป็นส่วนหนึ่งในแผนที่เราคิดเอาไว้คุณจำเป็นจะต้องมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับแฟนๆ แมนยูเป็นทีมใหญ่ของโลกและคุณก็ต้องแสดงเห็นในความมุ่งมั่นที่ดีรวมถึงทำสัญญาดี และคุณก็ต้องแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่ดีรวมถึงทำสัญญาขึ้นมา คุณต้องสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเกิดขึ้นมาให้ได้ด้วย เหมือนอย่างที่เราอยากแสดงให้เห็นในสิ่งนั้นในสนามแข่ง ทีมต้องเข้าใจเรื่องนั้นทุกคนของแมนยูไนเต็ดต้องตระหนักว่าแฟนๆคอยอยู่เคียงข้างเราคุณเล่นฟุตบอลเพื่อแฟนบอลของคุณและคุณต้องตระหนักถึงสิ่งนั้น กุนซือชาวดัตช์เสริมว่าตนต้องการพาแมนยูกลับไปเป็นยอดทีมของโลกให้ได้แต่ยอมรับว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย มันเป็นความท้าทายที่ยอดเยี่ยม ผมก็ชอบความท้าทายแบบที่ว่ามันทำให้ผมมีเรี่ยวแรงที่ดี และผมก็อยากทำทุกอย่างเท่าที่ผมพอจะทำได้ เพื่อให้เรากลับไปอยู่ในจุดที่ควรจะเป็น นั่นคือการเป็นทีมชั้นนำของโลก ผมรู้แต่แรกแล้วว่า นี่เป็นทั้งกระบวนการที่น่าตื่นเต้นและยากลำบาก เพราะผมคิดว่าก่อนหน้านี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ห่างมาก จนฐานที่เราต้องการสำหรับการเป็นทีมชั้นนำ ด้วยเหตุนี้ตลอด 5 เดือนที่ผ่านมา เราก็เลยทำกระบวนการต่างๆ อย่างเต็มที่ ซึ่งก็อย่างที่พวกคุณเห็นแล้วว่ามันมีทั้งช่วงที่ดีและช่วงที่เลวร้าย บางครั้งคุณก็ต้องยอมเผชิญหน้ากับฟอร์มที่แย่ และความพ่ายแพ้เพื่อที่จะได้เป็นทีมที่ดีขึ้น และได้รับบทเรียนที่สำคัญ นอกจากนี้มันทำให้คุณเข้าใจได้ว่าคุณไม่ได้อยู่ในจุดที่ต้องการ และทำให้คุณตระหนักว่าคุณจำเป็นจะต้องทำงานอย่างหนัก ผมรู้สึกว่าเรากำลังมาในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว ที่จริงผมค่อนข้างเป็นคนใจร้อน ผมอยากชนะให้ได้ทุกเกม เพื่อขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งของลีกให้ได้ในทันที แต่ผมรู้ดีว่าในความเป็นจริงแล้วมันทำอย่างนั้นไม่ได้ กระบวนการต่างๆ มันต้องใช้เวลา เมื่อเราไม่อยู่ในจุดที่ควรจะเป็น มันก็หมายความว่ามีบางอย่างที่ผิดพลาดไป เดอะการ์เดียนระบุมาคาร์ แรชฟอร์ดกองหน้าทีมแมนยูจะมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษชุดลุยฟุตบอลโลกอย่างแน่นอน แกเรธ เซาเกตผู้จัดการทีมสิงโตคำราม มีกำหนดเผยรายชื่อ 26 นักเตะชุดทำศึกฟุตบอลโลกออกมาอย่างเป็นทางการในวันพฤหัสนี้ แต่เป็นที่แน่นอนว่ามีสตาร์บางรายที่บาดเจ็บ และอาจจะไม่ติดโผอาทิเช่นรีซ เจมส์กับเบนชินเวล2กองหลังทีมเชลซี อย่างไรก็ดีประเด็นที่หลายคนจับจ้องอยู่ที่แรชฟอร์ดหัวหอกผีแดง ซึ่งไม่ถูกเซาเกตเรียกตัวไปติดธงในระยะหลัง เนื่องจากฟอร์มตก จึงทำให้เป็นที่น่าสนใจว่าแรชฟอร์ดวัย 25 ปี จะได้บินไปวาดลวดลายที่กาตาร์หรือไม่ ต่อประเด็นนี้เดอะการ์เดียนเผยว่าได้รับข้อมูลมาว่าแรชฟอร์ดซึ่งกลับมาโชว์ฟอร์มยิงได้อย่างร้ายกาจอีกหน จะได้เล่นฟุตบอลโลกรวมถึงเบนไวท์กองหลังอาร์เซนอลซึ่งเป็นอีกรายที่ถูกถกเถียงว่าเซาเกตจะใส่ชื่อไปกับทีมด้วยหรือไม่ โดยสื่อเจ้าดังกล่าวระบุว่าเจมส์ เมดิสันมิดฟิลด์เลสเตอร์ที่กำลังเล่นได้อย่างน่าประทับใจ จะอกหักพลาดบินไปร่วมทัพศึกเวิลด์คัพ ดาวิด เดเคอาผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับไม่อยากเผชิญหน้ากับบาร์เซโลนาในเกมเพย์ออฟยูโรปาลีกแต่ชี้จะเป็นบททดสอบชั้นเยี่ยมของทีม ปีศาจแดงต้องการชนะเจ้าบุญทุ่มเพื่อไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งถูกมองว่าเป็นคู่แข่งที่หินที่สุดในการจับสลากครั้งนี้ ซึ่งเดเคอายอมรับว่าไม่อยากเจอ แต่ก็มองว่าเป็นบททดสอบที่ดีในการเผชิญหน้ากับทีมชั้นนำของยุโรป เรารู้ว่าบาร์เซโลนาเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม ผมคิดว่าพวกเขาเล่นได้ดี แน่นอนว่านี่คือหนึ่งในทีมที่เราไม่อยากจะเจอด้วย แต่ถ้าเราต้องการได้แชมป์ยูโรปาลีก คุณจะต้องดวลกับทีมที่ดีที่สุด และบาร์เซโลนาคือหนึ่งในนั้น เราจะพยายามเอาชนะให้ได้ทั้งสองนัด ผมคิดว่ามันเป็นบททดสอบที่ดี เรามีเกมอีกมาก ก่อนที่เราจะลงเล่นยูโรปาลีก ดังนั้นเราต้องโฟกัสกับเกมที่เหลือก่อนจะถึงเกมนั้น แน่นอนว่าการพบกับทีมที่ยอดเยี่ยมเป็นความท้าทายเสมอ เราต้องพร้อมอย่างเต็มที่ในการเผชิญหน้ากับบาร์ซ่า รวมถึงทุกทีมที่เราต้องการเจอ เลกแรกของยูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟจะเล่นกันในวันที่ 16 กุมภาพันธ์เลก 2 จะเล่นกันในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ แกรี่ เนวิลอดีตกองหลังของแมนยูไนเต็ดตำหนิคริสเตียโน โรนัลโดหลังจากที่ไม่คุยกับสื่อหลังทีมแพ้แอสตันวิลล่าในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โรนัลโดเป็นเป้าในการวิจารณ์ของเพื่อนเก่าในช่วงหลังแถมก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ปฏิเสธที่จะทักทายแกรี่ เนวิลก่อนเกมที่ชนะเวสต์แฮม 1-0 จนกลายเป็นไวรัลในโลกอินเทอร์เน็ต ล่าสุดแกรี่ออกมาพูดถึงโรนัลโดอีกครั้งที่ไม่ยอมสัมภาษณ์กับนักข่าวหลังความไม่แพ้กับสิงห์ผงาดในฐานะที่สวมปลอกแขนกัปตันทีมหลังจบเกม เขาเดินออกจากสนามในฐานะกัปตันทีมแมนยูและทีมแพ้หน้าที่ของคุณคือการพูดกับสื่อหลังจบเกมผมเคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อน ถ้าคุณชนะผู้เล่นที่ทำประตูได้หรือที่เป็นดาวเด่นจะเป็นคนพูดแต่ถ้าแพ้จะเป็นผู้รักษาประตูเซนเตอร์หรือกัปตันทีมของคุณ ทำไมเราไม่ได้ยินอะไรจากเขาเขาควรจะอยู่ตรงจุดนั้นเพื่อพูดนั่นคือความผิดพลาดของเราในวันนี้เราต้องทำงานอย่างหนักในสัปดาห์หน้าและเราจะพร้อมสำหรับเกมถัดไปอะไรทำนองนั้น ลุยส์ ซาฮาตำนานกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอบคำถามสื่อมวลชนไทยในงานจับสลากรอบ 32 ทีมสุดท้ายศึกคาราบาวคัพ เซเว่นอไซด์คัพ 2022 ถึงประเด็นผีแดงมีปัญหาเรื่องกองหน้าหรือไม่ แมนยูทำผลงานในซีซั่นนี้ได้ไม่แน่นอนเท่าไหร่โดยเฉพาะเกมรุกที่ยิงไปเพียง 18 ประตูจาก 13 เกมพรีเมียร์ลีกซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่น้อยมากเมื่อเทียบกับทีมหัวตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะอาร์เซนอลและแมนซิตี้ ที่ยิงเกิน 30 ประตูไปแล้วส่วนนิวคาสเซิล ยิงไป 28 นอกจากนี้เกมรุกแม้จะยิงน้อยเกมรับก็ยังเสียเยอะโดยโดนส่องไปแล้วถึง 19 เม็ดซึ่งจากผลงานดังกล่าวทำให้แมนยูรั้งอันดับ 5 ของตารางมี 23 คะแนนตามหลังจ่าฝูงถึง 11 คะแนน ต่อเรื่องดังกล่าวลุยส์ ซาฮาเผยว่า ผมไม่อยากมองว่าให้มันเป็นปัญหาแต่ปัญหามันมาจากตรงกลางหรือกองหลังก็เป็นได้เพียงแค่เราจบสกอร์ไม่ได้แค่นั้น มิติ ติยภัยรัตน์ประธานที่ปรึกษาลีโอเชียงรายยูไนเต็ดออกมายกคำพูดของเซอร์เล็ก เฟอร์กูสันตำนานของแมนยูไนเต็ดที่เคยบอกว่าเล่นกับวิมเบิลดันยากสุดหลังทีมพ่ายให้กับบุรีรัมย์ มิติ ติยภัยรัตน์ประธานที่ปรึกษากวางสงมหาภัยลีโอเชียงรายยูไนเต็ดออกมาระบายหมดเปลือกหลังจากที่ทีมบุกไปพ่ายให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในถิ่นช้างอารีนาขาดลอยด้วยสกอร์ 4-1 ในศึกไทยลีก ล่าสุดบิ๊กฮั่นออกมาพูดว่า ปีนี้ต้องยอมบุรีรัมย์ปีหน้าเจอกันจบเกมรอบนี้ยอมแข็งแกร่งมากโดยเฉพาะกองหน้า3คน วิมเบิลดันเมืองไทยลูกครอสโยนยาวเก็บได้ทั้งหมด ครั้งหนึ่งเฟอร์กี้เคยบอกว่าเล่นกับวิมเบิลดันยากสุดรู้ทั้งรู้ว่าจะเล่นแบบไหนแต่พวกเขาก็แข็งแกร่งในแบบของพวกเขาจริงๆบุรีรัมย์ก็เช่นกันส่วนพวกเราก็ต้องเริ่มคิดและสร้างทีมไว้สำหรับระยะกลางและระยะยาวแล้วทางเดินที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจเดี๋ยวคงมีคำตอบออกมาให้เห็น แจ้งข่าวนักเตะบาดเจ็บ อธิบดีพักยาวทั้งฤดูกาล มาโกเช็คผล MRI สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ต้องผ่าตัด เจ้าตัวเตรียมบินกลับไปโบโลญญาเพื่อผ่า และพักตลอดทั้งฤดูกาล สองคนนี้มีผลกับแท็กติกของเรามาก เสียดายกำลังเล่นดีทั้งคู่ ขอบคุณชาวบุรีรัมย์ที่ดูแลผมเป็นอย่างดี รู้สึกผูกพันและประทับใจกับจังหวัดนี้ ทั้งการใช้ชีวิตอาหารผู้คนบรรยากาศดีๆ ทั้งช่วงเช้าที่อาหารอร่อย ตลาดสดก็น่าเดินในช่วงเย็น ไปถึงค่ำก็มีร้านหลากหลาย ยิ่งช่วงนี้อากาศดีน่าอยู่มากๆ ไว้ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสจะมาเยือนใหม่ รักเชียงราย รักประเทศไทย และตกหลุมรักบุรีรัมย์